ของเขาเจ้า มาเอาแล้วมื้อวาน แต่เขาเจ้ายังบ่ได้เอาเงินให้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวร้านเขาเจ้า ไปตรวจสอบอีกนะ ร้านทางอั่น ลาซาด้า เขาเจ้าไปตรวจสอบ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เขาสิโอนเงินมาให้บ่ เดี๋ยวไปตรวจสอบอีก คันบ่ผ่านก็ เสียเงินถิ้มเลย <laughs> เอามาเอามื้อวานห้าโมง เอาแต่ของส่งให้เขา แต่เงินยังบ่เอาให้เดะ ท่าเขาเจ้าตรวจสอบอีกก่อน ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ป๊าดโดนแท้ว่ะ บางเที่ยเขาเจ้าก็สิโอนมาทางอั่น เอ เอ ที เอ็ม นะ โอนมาทางหมายเลขบัญชี มันไม่ตรงตามโฆษณา เอาของโหลให้ ของแท้มันก็แพง สงสัย ของแท้มันเป็นพันพู้นแหล้ว เสื้อยีนส์ อันนั้นโฆษณามันสามร้อยหนึ่ง สองร้อยสามร้อย บ่แพง ท่าอีกพู้นแหล้วสองอาทิตย์ เอ้ออาทิตย์หนึ่ง เขาเจ้าสิส่ง ข้อความมาอยู่ เขาเจ้าว่าส่งข้อความมาเรื่อยเรื่อย เขาสิแชตมานะ แชตมาทุกเวลา คันคันบ่ได้ ไปซื้อเอาอยู่สว่าง <laughs> ขี่มอไซค์ไปซื้อเอา ซื้อเอาอยู่สว่าง เออ ผิดพลาดหลายอยู่ เสียเวลาถิ้มซื่อ แทนที่สิเอาอันนั้นโลด <laughs> เอาตามโฆษณาโลดนะ จั่งบ่เสียเวลา จั่งบ่เสียลูกค้า เอ้า ฮ้อนเรา ดูครับ ขีบหัวบ่ ขีบหัวรังแค นี่วันที่เท่าใด นี่สิบเก้า วันสิบแปดวัน นี่สิบเก้า สิบเก้าตุลาเลย มื้ออื่นก็ยี่สิบ